เสียงสั่นเครือไปอีกชาวด้อมจะไม่ให้จิ้นต่อยังไงไหวแฟนๆฟินย้อนโพสต์ต่ายหลังทิมร้องเพลง จันเจ้าเอ๋ยในรายการดังเพลงที่ร้องให้แม่ส่งต่อมาที่ลูก จากกรณีล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 66 ไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ แถมเล่นกีตาร์ร้องเพลงแบบยาวๆโชว์ skill ด้านดนตรีแถมเสียงดีไม่แพ้นักร้อง เรียกว่าจุใจแฟนๆกันไปเลยสำหรับทิมพิธาที่เคยมีผลงานในวงการบันเทิงทั้งผลงานเพลง และยังเป็นนายแบบก่อนมุ่งมั่นทำตามฝันกับงานการเมืองจนขึ้นแท่นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ตอนนี้ งานนี้ในบรรดาเพลงที่พ่อทิมของน้องพิพิมนำมาร้องในรายการพร้อมทั้งเล่นกีตาร์ด้วยเพลงขอจันทร์ เพลงที่น้องพิพิมชอบก็ทำเอาแฟนๆที่เชียร์พ่อทิมแม่ต่ายฟินกันเลยโดยไปย้อนโพสต์ของต่ายชุติมา ที่เคยโพสต์คลิปเพลงขอจันทร์ที่เนื้อเพลงว่าจันเจ้าเอ๋ยที่ทิมเคยร้องไว้ ท่ามกลางคอมเมนต์ฟินขอเชียร์จิ้นกันต่อไปอาทิเพลงที่ร้องให้แม่ส่งต่อมาที่ลูกเราเคยโพสต์คลิปเพลงนี้ที่แม่ต่ายลงในไอจีของแม่ ไว้เมื่อ 5 วันที่แล้วไปย้อนดูแล้วพ่อก็เอามาร้องในวันนี้โอ้ยฉันฟินจะขิด แม่ต่ายบอกตลอดว่ากระต่ายของแม่คือ กระต่ายน้อยบนดวงจันทร์ Rabbit on the Moon แม่ต่ายกับพี่พิมพ์คือเจ้าของเพลงนี้พ่อเสียงสั่นเครือนิดหน่อยนะสักห่วงความคิดหนึ่งพ่อต้องคิดถึงความหลังกับแม่แน่เลยเสียงเครือเครือ ขอให้ทุกคนที่เม้นเราจะไม่แซะใครเราจะไม่มองใครดีกว่าด้อยกว่าเรารักเขามองที่หัวใจ ด้อมทุกคนรักกันจ้าเขาจะไปทางไหนเรายินดีเป็นต้น